สวัสดีครับ ผมทีมข่าวสังคมมอมเมาเยาวชนมอมแมม วันนี้จะมานำเสนอหัวข้อข่าว หมดไฟ ขอเชิญพิธีกรภาคสนามได้เลยครับ
เคยค่ะ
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 เคยครับ เคยครับ เคยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อว่านค่ะ
ปัจจุบันอยู่ชั้นปีไหนคะ
ปีสามค่ะ
ปกติกลับบ้านช่วงเวลากี่โมงคะ
เอ่อหลังหนึ่งทุ่มหนึ่งทุ่มครึ่งค่ะ
ช่วยแชร์ประสบการณ์ที่แบบกลับบ้านดึกๆให้หน่อยได้ไหมคะแบบอยู่ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าก็จะมีทำงานกับเพื่อนค่ะกลับดึกสุดก็ประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มประมาณนั้นค่ะ
แล้วรู้สึกไหมคะว่าไฟทางเดินของมอเราอาจจะยังไม่เพียงพอในช่วงเวลากลางคืนอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มีค่ะตรงตามทางเดินตรงนี้ก็มืดอยู่ค่ะ
แล้วคิดเห็นยังไงบ้างคะว่าแบบการที่ไฟทางเดินไม่พอนี่คือสร้างความรู้สึกยังไงบ้างหรือว่าคิดเห็นว่าควรจะทำยังไงต่อไปเกี่ยวกับไฟทางเดินเนี่ยค่ะ
ก็รู้สึกว่าถ้ากลับบ้านคนเดียวมันก็ค่อนข้างน่ากลัวค่ะเพราะว่ามอเราก็เป็นค่อนข้างเปิดด้วยสามารถให้คนภายนอกเข้ามาได้เวลาดึกๆอย่างก็จะมีคนมาวิ่งหรือว่ามันก็เคยมีข่าวออกมาค่ะว่ามีคนเข้ามาเหมือนจะทำคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็เป็นคอนเทนต์ที่ค่อนข้างน่ากลัวแล้วถ้าเรากลับคนเดียวมันก็ค่อนข้างน่ากลัวถ้าเกิดว่ามีการเพิ่มไฟให้สว่างมากยิ่งขึ้นแล้วก็เอ่อถ้ามีบุคลากรที่เป็นยามหรือรปภอย่างเงี้ยค่ะที่เขาค่อนข้างกระตือรือร้นในการดูแลความปลอดภัยก็จะดียิ่งขึ้นค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการสังคมมอมเมาเยาวชนมอมแมมครับ ผมพีเจครับ สำหรับประเด็นที่ร้อนแรงช่วงนี้ก็คือเราได้รับร้องเรียนจากมหาลัยแห่งหนึ่งย่านอโศกนะครับ ในเรื่องความสว่างในมอไม่เพียงพอ และเป็นเรื่องที่หลายๆคนต่างให้เสียงเดียวกันว่า ยังทำไม่ถึงครับ โอเคครับ ผมขอส่งต่อเรื่องนี้ให้กับ นักข่าวที่ลงพื้นที่ครับ
ค่ะ อันนี้คือบรรยากาศโดยรอบนะคะ จริงๆ มหาวิทยาลัยแห่งนี้นะคะ มีเส้นทางกลับบ้านหลายทางเลยค่ะ ซึ่งเส้นทางนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเส้นทางนะคะที่นิสิตส่วนมากเนี่ยก็เดินทางกลับกันนะคะ ให้ดูนะคะว่าบริเวณรอบๆเนี่ยก็ มีไฟอยู่นะคะ แต่อาจจะไม่เพียงพอที่จะส่องสว่างนะคะ นี่นะคะ เป็นบรรยากาศทางกลับบ้านอีกทางหนึ่งนะคะ ซึ่งจะสังเกตได้ว่าเนี่ยก็ค่อนข้างมืดค่ะ แล้วก็ยังมีนิสิตบางกลุ่มยังไม่ได้กลับนะคะ เนื่องจากอาจจะอยู่ทำงาน และด้วยเป็นมหาวิทยาลัยเปิดนะคะ คนนอกเนี่ยก็จะสามารถเข้ามาในมหาวิทยาลัยแห่งนี้ได้ค่ะ จะส่งผลกระทบต่อด้านความปลอดภัยให้กับนิสิตเป็นส่วนหนึ่งเลยนะคะ จากการสำรวจนะคะ ดิฉันนะคะได้มาสำรวจเวลาหนึ่งทุ่มห้าสิบค่ะ ก็จะเห็นได้ว่ายังมีนิสิตบางกลุ่มนะคะ ยังไม่กลับค่ะ เนื่องจากทำงานอยู่บางกลุ่มทำกิจกรรมอยู่นะคะ วันนี้นะคะก็จบการรายงานข่าวเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณส้มจี๊ดครับ
ค่ะ จากเอ่อความเอ่อให้ดิฉันวิเคราะห์นะคะในฐานะนักวิเคราะห์สื่อเนาะจากที่เห็นเนี่ยดิฉันมองว่ามันเป็นการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีดิจิตอลมาเป็นเครื่องมือในการเอ่อเปลี่ยนแปลงสังคมในเชิงบวกอะนะคะ
ค่ะสำหรับดิฉันนะคะดิฉันมีความเห็นว่าทางมหาวิทยาลัยนะคะควรจัดสรรงบประมาณในการดูแลหรือแก้ไขปัญหาในเรื่องนี้ค่ะเช่นนะคะควรจัดเอ่อเวรยามนะคะหรือเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยในช่วงกลางคืนให้มากขึ้นค่ะ และเอ่อจัดสรรงบประมาณในการจัดซื้อเสาไฟนะคะเพื่อติดตั้งในมหาวิทยาลัยให้มีความสว่างเพียงพอมากขึ้นค่ะ
โฆษกตัวแทนสภามสวไม่มีครีบว่าไงครับ
ค่ะ จากการสำรวจปัญหาที่พบในมหาวิทยาลัยนะคะ พบว่าปัญหาหมดไฟที่นิสิตเรียกร้องจำนวนมาก ติดโพลเป็นอันดับหนึ่งค่ะ ทางมหาวิทยาลัยจะมีวิธีการเร่งแก้ปัญหานี้อย่างไรบ้างคะ นี่คือ เป็นปัญหาที่นิสิตเรียกร้องกันมาค่ะ
ครับผมนะครับได้รับคำสั่งจากทางมหาวิทยาลัยให้มีการจัดการแก้ปัญหานะครับให้มีมาตรการเร่งรัดแก้ไขปัญหาโดยจัดทีมบุคลากรเพื่อรักษาความปลอดภัยภายในพื้นที่ให้มากขึ้นและครอบคลุมภายในพื้นที่มากยิ่งขึ้นครับเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้รัดกุมแก่นิสิตอย่างมากขึ้นในช่วงเวลากลางคืนครับผม
ก็จบไปแล้วสำหรับประเด็นเรื่องหมดไฟนะครับทุกคนมีความคิดเห็นว่ายังไงครับสามารถบอกต่อกันได้นะครับ โอเคครับไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ